เอาล่ะครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กันในเกม One Puch Man The Strongest นะครับแล้วก็อยู่กันในเซิร์ฟเวอร์620อีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในช่อง SuDy นะครับอยู่ใน ID SuDy ด้วยนะก็พลังตอนนี้ก็ห่างกันไปค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ โอ้โห ก็คือห่างเยอะเลยนะครับแต่ว่าในลานประลองเนี่ยผมก็ยังไม่เปิดตัวนะก็พลังผมก็ประมาณนี้นะแต่แล้วก็ผมยังไม่เล่นตรง ศึกเกียรติยศ นะครับผมตรงนี้ผมยังไม่เล่นนะยัง70รอบนะเพราะว่าผมจะสุ่ม เด็ก UR นะครับในวันที่1นะครับมี216ใบน่าจะสุ่มแบบ180ใบนะครับผม วันนี้นะครับผมจะพามาดูกันนะครับ เดี๋ยว ก่อนพาไปดูผมขอเคลียร์พลังงานแป๊บ โอเคผมก็จะพามาดู ตรง ศึกกิวนะครับศึกกิวในกิจนะครับศึกกิว เป็น ลีกกิวสุดแก่งนะครับก็คือใน กิจกรรมของนี่นะครับกิจกรรมของตะเวนทุ่งนานะครับก็เข้ามาศึกกิวลีกกิวสุดแข็งแกร่งสุดแก่งนะครับผม ก็ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวขอรับไปก่อนโอเคก็ชนะนะครับเอ้ย อ๋อก็ตอนนี้เราอยู่อันดับที่1นะครับ ในกิจกรรมนะครับผม แล้วก็ เราเจอกับกิลอเวนเจอร์นะครับผมก็จะพามาดูนะว่าเราชนะได้ไงนะครับ สำหรับกิลอเวนเจอร์นะครับที่เราชนะนะครับนี่นะครับเราจะไปดูการต่อสู้นะการต่อสู้ก็เป็นผู้กล้าต่อสู้นะครับผู้กล้าต่อสู้ก็ ทางฝั่งของกิลอเวนเจอร์นะครับเอาซายอสูเดนะครับมาไว้ในผู้กล้าต่อสู้นะส่วน เราก็ชนะไปรัวๆชนะไปรัวๆเนี่ย ลาคูแซลาคูซันนะครับก็แพ้ไปล้มเหลวไปนะครับเจอรี่ก็แพ้ไปเทพแนนเทพนั้นก็แพ้ไปนะครับ เนี่ยครับเราก็ชนะนะก็ผู้ที่รอดชีวิตก็มี15คนนะครับในนี้นะเราก็เอาชนะมาได้นะครับได้มา40คะแนนตรงนี้นะส่วนยอดฝีมือต่อสู้นะครับเราได้มาอีก35คะแนนนะครับเพราะเราชนะ4ใช่4-4นะครับที่เราชนะนะแล้วก็เราแพ้ไป1นะส่วนต่อสู้บอสนะครับโอดินก็ชนะผมนะก็ผมก็มารับตีนของโอดินนะครับผมก็ เนี่ยครับเป็นเอาผมมาไว้ที่ต่อสู้บอสนะเราก็เลยชนะนะแต่มันก็ยังไม่หมดแค่นี้นะครับถึงเราจะที่1แล้วตอนนี้นะแต่ว่ามันก็ยังไม่หมดนะครับเพราะว่า ดูเห็นทุกคนสังเกตไหมครับกิลที่มีคะแนนสูงสุด top 32ถึงเดือน2นะครับผมก็คือ เดือน2ก็คือเดือนกุมภาพันธ์ใช่ไหมครับก็ มันจะได้ของรางวัลนะครับตอนประมาณวันที่6นะครับเดือน2นะครับ เอ้ยเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศก็คือเราไปสู้นะวันที่6นะแล้วก็เราน่าจะได้ของเลยนะถ้าเราแบบ พอจบเวลาอะไรแบบนี้นะประมาณนั้นนะทุกคน ประมาณนี้เลยเราก็ชนะมานะ ซึ่งกิลเวนเจอร์นะเดี๋ยวผมพาไปดูนะนี่เรามีทั้งซายอสูดีนะครับมีทั้งโอดินมีทั้ง ปาบิบันนะครับมีทั้งเพเยอร์7มีทั้งไวแมน ยูจินะครับเอ็มสล็อตนะครับผมแฟด น้องทีมสดใสไกไทเกอร์นะครับ อาชูล่า ก็มี หลายคนอยู่นะครับผมก็ซายอสูดีนะครับกับโอดินก็น่าจะตึงที่สุดนะครับปาบิบันก็ตึงนะครับเพเยอร์7ก็ตึงไวแมนก็ตึงนะที่ผมเจอมานะ ผมก็ รอที่จะสุ่มเด็กนะครับ ก็ใครที่อยู่เซิร์ฟเดียวกับผมใครที่อยู่เซิร์ฟเดียวกับผมนะก็ สามารถทักมาสามารถแข่งขันต่อภาพกันได้นะครับผมตรงนี้นะ ผมก็ ยังไม่ได้ผมประสานไปแค่ครั้งเดียวนะทุกคนก็ผมก็อยากได้รูปร่างเด็กตรงนี้มากนะครับที่มันหล่อที่ซะเหลือเกินผมยังไม่ได้แบบผมขาดแค่รูปตรงนี้อ่ะทุกคนคือรูปอื่นนี้ผมมีนะแต่ว่ารูปนี้ก็คือมันไม่มีจริง <laughs> ก็ผมมาทำคลิปสั้นๆเลยนะครับเราชนะเพราะแบบ เราชนะ2ใน3นะครับก็คือ ผมจะมาอธิบายนะครับผมนะก็อย่างเช่นผู้กล้าต่อสู้ใช่ไหมครับ เรามันถ้าชนะนะครับถ้าเราแบบสมมติเรา เอาชนะเขา ถึงเราจะเหลือจำนวนผู้รอดชีวิต1คนเขาเหลือ0เราก็ชนะนะครับเราก็ได้40แต้มมานะอันนี้ก็เราก็ได้เปรียบเลยนะ แล้วก็ยอดฝีมือต่อสู้ทุกคนเห็นไหมผู้ชนะในการต่อสู้ครั้งนี้จะได้รับ35คะแนนคือเราชนะไป4ครั้งเขาชนะแค่1ครั้งคือเราจะได้นะครับคือผมก็คือชนะ2อย่างนี้นะก็ได้75คะแนนแล้วเขามาชนะอีกทีนึงก็คือในด่านบอสนะครับคือชนะเขาชนะผมนะ เดี๋ยวผมพาไปดูนะคือผมแพ้อยู่แล้วนะครับเจอ คุณโอดินหรือว่าคุณทอนั่นเองนะครับในเป็นน่าจะเป็นก็คือเต่าเชเล่นด้วยนะครับพี่เต่าก็เล่นนะครับ เนี่ยเห็นไหมเขามีทั้งเกลิวคอเกลิวมีทั้งโกเกสึแฟดพาร์ท2อาวุธ3อีกโอ้โห59ล้านยุง คือเขา UR ทั้งตี้เลยนะครับ6ตัวนะ แต่ว่ามีด้วงมาตัวหนึ่งนะครับ ก็น่าจะมีโบลอสแหละแต่เขาไม่ใส่ เอ้ยมีหรือเปล่า จำไม่ได้นะครับ เห็นไหมแฟดเขาแบบโอ้โหตีไม่ยั้งนะ53ล้านนะ ตีแรงมากๆเลยนะคือผม เห็นไหมผมเอาเขาไม่ลงสักตัวนะก็แต่ว่าเราชนะเพราะว่าเราชนะทีมหนึ่งนะครับก็คือผู้กล้าต่อสู้แล้วก็ ผู้ ไม่ใช่เป็นยอดฝีมือนักสู้นะครับก็คือเราชนะ2ใน3นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ อยากจะฝากถึงคนที่ยังไม่เข้าใจในกิจกรรมของศึกกิวนะ ก็ ผมก็อธิบายประมาณนี้นะ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งของกิ้งกิ้งกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ